สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้ ยุงหลายจ้า บ่ได้มาทักทายเพื่อนๆเลยจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีจ้าเพื่อนๆอยู่ญี่ปุ่นเนาะ สวัสดีจากญี่ปุ่นจ้า เขตเมืองฮันดาจ้าเพื่อนๆ เขตเมืองฮันดาเนาะจ้ะเนาะ ที่สุพักอยู่นี่จ้ะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะเพื่อนๆ อากาศดี นี่แหละ แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ไปสวนดอกจ้ะ บ่ได้ไปสวน แต่ก็จะมาเนาะ ไอ้ มาให้เพื่อนๆเบิ่งว่า ถ้าสุบ่ได้เพาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เพาะเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆไว้ท่าเนาะ เพราะว่า ไอ้ช่วงนี้จะค่ำจ้ะ ค่ำเร็วแล้วก็ เวลาเฮ็ดหยังก็ถ่ายคลิปก็จะบ่ค่อยสะดวกจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นพริกที่ว่าเพิ่นเกิดเองในกระถางอะจ้ะ เบิ่งนะ เพิ่นเริ่มจะ อันนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ใบเพิ่นเริ่มมันจะออกเป็นจุดขาวๆแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหน่วยให้สุอยู่จ้ะ เพิ่นเป็นหน่วยให้สุอยู่ นี่จ้ะเพื่อนๆ หน่วยเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ คิดว่าจะเป็นอันพริกอิหยังก็พริก บ่แม่นพริกหยวกดอกจ้ะเพื่อนๆ เป็นพริกที่ว่าเผ็ดๆนั่นแหม ไอ้พริกนรกบ่น้อเพิ่นเอิ้น นี่จ้ะ พริกเผ็ดๆแล้วก็อัน จับนี่ก็แสบมือจ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าหมู่คนบราซิลเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์ให้สุแล้วก็ ถ้าดินว่างๆสุก็ไปถมๆๆไว้ ในกระถางจั่งซี้จ้ะ ก็เลยจำบ่ได้ว่าจะเป็น พริกพันธุ์อิหยัง แต่ว่า เท่าที่สังเกตเบิ่งนี่คิดว่าจะเป็นบ่แม่นพริกหยวกดอกจ้ะ จะเป็นพริกนรก พริกหน่วยป้อมๆน้อยๆนี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ถ้าเพิ่น ผ่านไอ้หน้าหนาวไปได้นี่ก็คงจะ ไอ้ ได้ได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆหน่วยเดียวนี่ก็เผ็ดนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ คิดว่าบ่แม่นพริกหยวกดอกจ้ะเนาะเพื่อนๆว่าบ่นี่ บ่แม่นพริกหยวกดอกนี่จ้ะ นี่แหละก็เป็นการที่ว่า เอาเมล็ดเพิ่นเนี่ย จั่งดินว่างๆนี่เห็นบ่เพื่อนๆดินในกระถางว่างๆนี่สุว่างสุก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆมาถมๆๆๆไว้จั่งซี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบสองแล้วจ้ะต้นหอม ที่ได้จากสวนของเราเนาะ อยู่สวนน้อยก็ได้เอาไปปลูกอยู่จ้ะ เนี่ย เป็นต้นหอมแบงจ้ะเพื่อนๆหอมแบงจ้ะ เนี่ยขึ้นมารอบที่สองแล้ว ไอ้ ปลูกผักในกระถางนะจ้ะก็ ดินนี่สุก็จะเปลี่ยนให้เพิ่นประมาณเดือนหนึ่งเปลี่ยนหรือสองเดือนเปลี่ยนจ้ะถ้าว่างเนาะคิดพ้อยามใดก็เฮ็ด แล้วก็จั่งใบพริกจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ สุก็เอามาวางกลบหน้าดินให้เพิ่นนะจ้ะเนี่ย มาวางกลบหน้าดินให้เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มของหรือจะเอามาฝังๆไว้ในนี้ก็ได้จ้ะถมๆไว้ในนี้จ้ะ ก็บ่ได้ถิ่มของเนาะจ้ะเนาะ จ้ะนี่จะเป็นเพื่อนบักพริกนี่เพิ่นก็เป็น เป็นหน่วยให้สุหลายอยู่เดะแต่ว่าเพิ่นจะ อันนี้บ่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ มื้อละยี่สิบสาม ยี่สิบห้าองศาก็มีจ้ะบางมื้อช่วงจักเช้าๆนี่ก็จะหนาวจ้ะเพื่อนๆหนาวอากาศเย็นๆจ้ะ เบิ่งแหน่ เนาะบ่แม่นพริกหยวกดอกเนาะเพื่อนๆแบบนี้ นี่จ้ะเพิ่นเป็นหลายหน่วยอยู่จ้ะแล้วก็ ดอกเพิ่นนี่ก็เนี่ยจ้ะเป็น ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆดอกเพิ่นก็ได้นี่จ้ะเห็นบ่ เนี่ยเป็นดอกขึ้น มาหลายอยู่ โอ้เบิ่งอั่นผักเจ้าของก็เหลียวไปเห็นตึกข้างพู้นจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเพิ่นก็ทยอยเป็นดอกเป็นหยังมาอยู่จ้ะเป็นหน่วยเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ที่ว่า ไอ้มินิหัวไชเท้าที่สุปลูกในกระถางอะจ้ะเพื่อนๆที่เอามาจากสวน สวนบ้านย่านี่เนาะ เพิ่นก็งามให้สุอยู่จ้า เนี่ย ปลูกในกระถางไว้จ้ะ ถ้าบ่ย้ายปลูกเพิ่นก็จะบ่ค่อยโตให้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็โอเคอยู่จ้า เริ่มจะซื่นละ จ้ะ โอ้ยเนี่ยเพื่อนๆเห็นบ่ บ้านอยู่ใกล้ทางรถไฟอะจ้ะ สิได้ยินเสียงเพิ่นอยู่ รถไฟอยู่ทางพู้นเนาะ โอ้ยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักบรอกโคลีแหน่จ้ะ สุก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งดูอยู่เนาะจ้ะเนาะ บรอกโคลีสีเขียวจ้ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นกะหล่ำสีแดงจ้ะนี่จะเป็นครั้งแรกจ้ะที่ได้ปลูก กะหล่ำสีแดงเมื่อนั้นก็เอา ลงไปปลูกอยู่อั่น สวนน้อยอยู่จ้ะแต่ว่าทันได้มีเวลาได้ไปสวนจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะนี่ก็เป็นต้นกล้าผักต่างๆนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็จะโตบ่เท่ากันดอกจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า นี่เนาะ แต่ว่าก็ส่วนมากก็จะรอดทุกต้นอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของกะหล่ำสีแดงจ้ะสีแดง นี่จ้ะเพื่อนๆ พากันสำบายดีบ่น้อจ้ะรักษาสุขภาพเด้อจ้ะเพื่อนๆเข้ามาปีนี้สุกะ เป็นนั่นเป็นนี่อยู่จ้ะ ก็จะ บ่ค่อยสำบายปานใดแล้วก็งานก็ยุ่งนำก็เลย บ่ค่อยได้อันนี้ บ่ค่อยได้ไปสวนปานใดแต่ก็ปลูกผักกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆพวกสุ ก็ยังปลูกผักกินไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ นี่เนาะ แล้วก็นี่จะเป็น ต้นมะฮุ่งจ้ะเพื่อนๆนี่แหละอันย้ายต้นกล้าไว้หลายๆเหลือแค่นี้เหลือสี่ต้นน่ะจะรอดหนาวบ่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันเนี่ย เห็นบ่ สุก็เปลี่ยนดินให้เพิ่นจ้ะเดือน เดือนหนึ่งเปลี่ยนสองเดือนเปลี่ยนคือกันทุกอย่างจ้ะผักทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเบิ่งจะรอดบ่ บ่รู้ว่าสายพันธุ์อิหยังดอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ปลงใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ เหลือสี่ต้นเนี่ยจะรอดบ่เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็น เอ่อ ต้นบักม่วงต้นกล้าบักม่วงน่ะ เบิ่งนะเริ่มหน้าหนาวมาแล้วก็ จะเริ่มจะอันนี้จะเป็นใบออกจะเหลืองๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งเพิ่นจะรอดให้สุบ่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้น แก้วมังกรจ้ะแก้วมังกรนี่ก็เปลี่ยนกระถางให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดโครงให้เพิ่นนำจ้ะเนี่ย เฮ็ดไม้ค้ำให้เนาะ นี่จ้ะ แก้วมังกรที่ ได้จากการ เพาะเมล็ด คิดว่าจะเป็นสีแดงจ้ะแก้วมังกรสีแดงเนาะ นี่จ้ะ หลายปีแล้วจ้ะเพื่อนๆได้แค่นี้แหละความโตของเพิ่น เอาไปปลูกอยู่สวนเพิ่นก็ตายแม่จ้ะก็เลย อันนี้เอามาปลูกไว้ในกระถางอยู่ในบ้านนี่จ้ะ หน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็จะเหลือง เดี๋ยวเพิ่นจะรอดบ่ปีนี้ก็ได้แต่ว่าเพิ่นโตเริ่มโตหลายแล้วจ้ะเพิ่นก็เบิ่งนะเห็นบ่ นี่จ้ะอันนี้ก็จะเอา เศษ ไอ้ ผักเศษหยังที่ว่าเราเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วสุก็จะเอามา กลบๆหน้าดินให้เพิ่นนี่ก็มีนี่จ้ะ เนี่ยเปลือกไข่จ้ะเพื่อนๆเอาใส่ไปเลยวางไปเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกลบหน้าดินให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นต้นแก้วมังกรจ้าที่ได้จาก การเพาะเมล็ดจ้ะไปซื้อหน่วยเพิ่นมากินแล้วก็เอา ไอ้ขูดเอาในเพิ่นเอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาเพาะเพาะนะจ้ะ แก้วมังกรนะจ้านี่จ้ะ จ้ะจ้ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น ดอกอัญชันเนาะที่ ไอ้เก็บได้ จากสวนจ้ะเพื่อนๆ เก็บได้จากสวนสุก็เอามาตากแดดไปจั่งซี้จ้ะเห็นบ่ นี่จ้ะ เอามาตากแดดไว้ ไอ้ เป็นรุ่นๆจ้ะ ไอ้ ล้างตากแต่ละรุ่นเนี่ยเก็บได้แต่ละเทื่อก็จะได้ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแต่ละครั้งที่ไป ที่สวนเนาะจ้ะเนาะหนึ่งครั้งสองครั้ง ล้างตากเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ เอาไปเป็นของฝากให้หมู่เพิ่นเพิ่นก็ดีใจเด้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เป็นดอกอัญชันกลีบเดียวจ้ะ เนี่ย เนี่ยเพิ่นจะเป็นแบบเนี้ยจ้ะ เอามาล้างตากแดดไว้ กินเป็นชาก็ได้จ้ะเพื่อนๆเอาไปเฮ็ดขนมก็ดีเนาะ เป็นดอกอัญชันจ้ะเอามาจากสวนจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า แล้วนี่ก็จะเป็น ไอ้ ต้นของหอมหัวใหญ่จ้ะเพื่อนๆที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพาะไว้จ้ะเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยสุก็จะได้มาย้าย เอาไปปลูกให้เพิ่นนะจ้ะ นี่เนาะ เป็นตาฮักบ่เพื่อนๆเบิ่งนะเมล็ดเพิ่นยังอยู่ตรงนี้อยู่เห็นบ่ จ้ะเดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิได้มาย้าย ต้นกล้าไปปลูกอยู่สวนก็ได้จ้ะเป็นต้นของ หัวหอมใหญ่จ้ะเพื่อนๆเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพาะเอาไว้จ้ะเพื่อนๆอันเนี้ยจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมา เนี่ยเบิ่งนะเปลือกอ้อยจ้ะเพื่อนๆนะสุก็ตากไว้จั่งซี้จ้ะ เวลาเราอันนี้แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นต้น กะหล่ำสีเขียว กะหล่ำสีแดงจ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้นกล้าผักต่างๆนะจ้ะเนาะ จ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ